ค่ะเด็กๆ วันนี้จะมาฟังนิทานสนุกๆกันนะคะ นิทานเรื่องปูกับงูค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะ มีปูกับงูเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ปูมีนิสัยซื่อสัตย์นะคะ ไม่ทรยศคดโกงหรือหักหลังใคร แต่งูมีนิสัยคดโกงคิดไม่ซื่อกับปูอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าเจ้าปูเนี่ยนะคะ จะพยายามตักเตือนงูอย่างไรก็ตาม แต่ว่าเจ้างูไม่เคยฟังปูเลยนะคะ และไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยตนเองวันหนึ่งนะคะ ปูหมดความอดทนนะคะ จึงใช้กล้ามโตๆของตนเองหนีบงูจนตายนะคะ แล้วจึงพูดว่าถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนดั่งลำตัวของที่เหยียดยาวอยู่แบบนี้นะคะ เจ้าก็คงไม่มีจุดจบแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่คดโกงนะคะ ไม่ตระหนักในความผิดถึงแม้กำลังเผชิญหน้ากับความตายก็ตามนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ครูจ๋าขอจบการเล่าเพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ